สวัสดีครับวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ วันนี้เรามาเข้าครัวนะครับ จะมาทำส้มตำให้ เพื่อนๆได้กินกันนะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับ โอเคนะครับทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของส้มตำนะครับอันดับแรกนะคือ มะละกอนะครับ ต่อไปก็เป็น น้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลปี๊บ ต่อไปก็คือ ถั่วนะครับที่คั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่สองคือ กุ้งแห้งนะครับ ต่อไปก็คือมะเขือเทศนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับต่อไปก็จะเป็นพริกสดนะครับพริกสดแล้วก็ น้ำปลานะครับน้ำปลาแล้วก็ถ้าใครชอบ น้ำปลาร้าก็จะมีนะครับน้ำปลาร้าต่อไปนะครับจะเป็นเขาเรียกกระเทียมนะครับกระเทียม โอเคนะครับกระเทียมนะครับ แล้วก็มันจะมี ถั่วด้วยนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับถั่วฝักยาว แล้วก็จะเป็นผักก็เป็นพวกผักบุ้ง ผักบุ้ง แล้วก็กะหล่ำปลีนะครับกะหล่ำปลีอันนี้เป็น เวลากินแล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรา มาตำกันนะครับนะครับต่อไปก็เป็นน้ำปลานะครับ ตามความพอใจนะครับ ต่อไปใส่มะนาวนะครับตอนนี้กำลังบีบมะนาวอยู่นะครับ ต่อไปก็เป็นกุ้งนะครับ
Kalau buat
ถั่วฝักยาวนะครับ
ครอบครัว
ถั่วเยอะๆหน่อยอร่อยต่อไปก็เป็นกุ้งนะครับ
Atas.
เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู ชมหน้าตาของส้มตำนะครับวันนี้นะครับโอ้โห โอ้โห
Tak ana.
ครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ เรามาชิมก่อนเลยนะครับ ว่าจะ อร่อยขนาดไหน ตำเองนะครับตำเอง
Masuk ni ya. Tak habis banyak.
อร่อยครับอร่อย สุดยอดนะครับเสร็จแล้วนะครับ สุดยอดเลยครับส้มตำนะครับ
Banyak.
หมดแล้วจานหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube ของ Alrahah Chanel ด้วยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์